สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะปวดอุ้งเท้าเรื้อรัง หรือผู้ที่มีข้อกังวลว่าเราจะเป็นอุ้งเท้าเสื่อม หรือข้อเท้าล้มนั้น อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรดี ซึ่งในคลิปนี้นะครับทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ
ครับในกลุ่มของปวดอุ้งเท้าเรื้อรัง หรือในกลุ่มของ เท้าแบนและปวดอุ้งเท้าเรื้อรัง และในกลุ่มของปวดอุ้งเท้าเรื้อรังและไม่มีเท้าแบนนะครับ ในกลุ่มนี้ลักษณะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากเอ็นประคองอุ้งของเราเนี่ยทำงานมากเกินในกลุ่มของที่คนมีน้ำหนักเยอะ หรือในกลุ่มของกลุ่มบุคคลที่ใช้เท้าเนี่ยมีแรงกระแทกต่างๆ หรือมีการเกร็งของเท้าสูงนะครับ ยืนนาน มีแรงกระแทก นักกีฬาเนี่ยยิ่งคนที่เป็นเท้าแบนหรือเท้าโก่งร่วมด้วยแล้วเนี่ยอาจจะทำให้แรง กระชากหรือแรงกระแทกสะสมของเอ็นประคองอุ้งของเราเนี่ยมีการอักเสบเรื้อรังทำให้ปวดเรื้อรังนะครับ จะเป็นบ่อเกิดของการทำให้เกิดเอ็นประคองอุ้งของเราเสื่อม สุดท้ายเนี่ยทำให้เกิดข้อเท้าเสื่อมหรือเท้าเสื่อมได้เลยนะครับ ซึ่งทำให้ปวดเท้าไม่หาย
และหลักในการดูแลภาวะเหล่านี้นะครับก็จะเป็นการประคองที่อุ้งเท้า และการลดแรงกระแทกให้ได้มากที่สุดทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยนะครับ รวมถึงหมั่นทำกายภาพเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น และแข็งแรงให้กับเอ็นประคองอุ้งนะครับ ซึ่งหลักในการทำกายภาพเอ็นประคองอุ้งนั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ และในส่วนอุปกรณ์ที่สามารถช่วยได้นะครับสำหรับนอกบ้านนะครับ เราสามารถใส่นุ่มอุ้งเท้า กับตัวรองเท้าที่เราใส่เพื่อกระจายแรงและลดแรงกระแทกในส่วนบริเวณอุ้งเท้าได้เลยนะครับ และสำหรับในอาคารก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ในส่วนในอาคารนะครับ เราสามารถใส่รองเท้าโพลีที่เสริมบริเวณอุ้งเท้า เพื่อช่วยลดแรงกระแทกและกระจายน้ำหนักในอาคารได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ก่อนนอนและหลังตื่นนอน แนะนำประคบอุ่นที่บริเวณอุ้งเท้า หรือเอ็นประคองอุ้ง เพื่อยืดกล้ามเนื้อด้วยครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการปวดบริเวณที่อุ้งเท้าเรื้อรัง หรือกังวลว่าเราจะเป็นอุ้งเท้าเสื่อมหรือไม่ สามารถลองใช้วิธีการเหล่านี้ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับ หากท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และถ้าหากท่านใดนะครับต้องการสั่งซื้อสินค้า หรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถสอบถามทางไลน์โดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้า หรือถ้าสะดวกทางโทรศัพท์ ก็สามารถโทรที่เบอร์ 0902101993 ได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการส่งด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์หลังการผ่าตัดครับ สวัสดีครับ